ทุกคนวันนี้จะมาสอนโหลด Minecraft ฟรี 100% Minecraft แท้ โหลดฟรี 100% กดเข้ามา Google แล้วก็พิมพ์ว่า ฟรี Minecraft เฉยๆนะ แล้วก็ใครอยากให้โหลดเวอร์ชันไหนก็บอกมา แล้วก็แตะไปตรงนี้นะ ถ้าใครไม่อยากได้ 1.16.40.2 นะ ก็เลื่อนหรือพิมพ์ว่า Minecraft 1.17.10.18 ก็ได้ มาสอนเวอร์ชันนี้ก่อน ให้กดเข้าไปตรงนี้นะ ที่มันเป็นสีเขียวๆนะกดเข้าไปแล้วก็รอ แล้วก็กดสีเขียวๆอันนี้ใหม่อีกที แล้วก็กดดาวน์โหลด รอมัน ก็กดเปิด เรียบร้อย เสร็จเป็นที่เรียบร้อย นี่ไง 1.17.11 เดี๋ยวเรา 1.16 ไม่ใช่เหรอ ช่างมาเถอะ นี่เต็มเลย คือเรียบเปลี่ยนตัวละคร เรียบร้อยถ้าจะกดเป็นอมตะต้องกดตัว C อันเนี้ยนะ เนี่ย กดไปแล้วก็อยากให้มันเป็นที่โล่งเหรอ เดี๋ยวแป๊บนึงกดตัวนี้แล้วก็ กดตัว F นะ ถ้าจะให้มันเป็นที่โล่ง กดรอสักแป๊บ เรียบร้อยเข้ามาแล้ว ของก็จะเป็น 1.17 เวอร์ชันนี้ชอบเล่นมากเลย เดี๋ยวเอ้ย ไม่กดอันนี้สร้างโกเลมสร้างโกเลม กดบิน จึ๊บจึ๊บจึ๊บเคยเล่นไหมครับตอนเวอร์ชัน 1.16 อ่ะ ก็ ตอนนั้นก็ยังไม่รู้หรอกว่ามันโหลดฟรีได้ หลังๆมาก็อยากเล่น Minecraft 1.17แต่ มันต้องเป็นอีกเครื่อง แต่เครื่องนี้มันไวกว่าเครื่องนั้นมันสร้างโกเลมยาก มันวินไม่ค่อยติด แหละแบบ ถ้าอยากจะเล่นกับเพื่อนก็ต้อง ใช้เน็ตเดียวกันนะ ยังไม่รู้วิธีการเล่นแบบไม่ใช้เน็ตเดียวกัน ฮะฉันเบ็ดล็อก ฮึบฮึบฮึบ ฮึบ ฮึบ เดี๋ยว เขาน่าจะมาอัดคลิปสร้างบ้านใต้ดินตรงนี้นะ คลิปสำหรับวันนี้ประมาณเท่านี้ก่อนละกัน โอเคสำหรับวันนี้เท่านี้ก่อนแล้วกัน ไปเจอกันคลิปหน้า ไปแล้ว บ๊ายบาย